โอ๊ยง่วงนอน
นอนสลาหลับตาปอจิกอม เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วย แม่ไปห้วยหาซ่อนปลาซิว
ไปเก็บกับข้าว
เก
แล้วก็ไปล้างขวด็นม
บผักติ้ว มาใส่แกงเห็ด
เร็วๆ เอา เออ
ก็มีหน่อย
ไป ใส่เบ็ด เอาปลาค่อใหญ่ อย่าฮ้องไห้ปีโป้งสิจกตา เจ้า นอนซาปีโป้งจกหำ เจ้า นอนก่ำปีโป้งจกก้น ติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติง ติ่งลิงติงลิงติ่งลิงติ
ในโอ
ง
ดูลายดูไป ดูเจ้า เลย
เอาลูกทอ ไป
เออ
ไปเฮ็ดแน่ สิได้ปั๊มนม โดนแล้ว
<chuckles>